สวัสดีครับท่านผู้ฟัง หากจะให้พูดถึงพระใหม่ หรือพระเกจิยุคปัจจุบันที่กำลังมาแรงที่สุด ชนิดที่ว่ากราฟพุ่งทะยานฟ้า และน่าเก็บสะสมเพื่ออนาคต ทั้งในแง่พุทธคุณและพุทธพาณิชย์ นาทีนี้ต้องยกให้ หลวงปู่ศิลา สิริจันโท แห่งสวนสงฆ์แกเปะ วัดโพสีสะอาด ปัจจุบันจำพรรษาที่ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลา จังหวัดกาฬสินธุ์ ผู้ถูกขนานนามว่าเทพเจ้าแห่งเมืองน้ำดำ หรือพระอริยสงฆ์ผู้มีญาณหยั่งรู้แห่งภาคอีสาน เรื่องราวของหลวงปู่ศิลานั้นไม่ใช่พระที่เพิ่งบวชแล้วดังเลยนะครับ แต่ท่านเปรียบเสมือนเพชรในตมที่ซ่อนประกายความขลังเงียบๆมานานหลายสิบปี ท่านเป็นพระป่าสายกรรมฐานที่เคร่งครัดมาก ในอดีตท่านเคยออกธุดงค์ปลีกวิเวกไปตามป่าเขา ลัดเลาะไปตามเทือกเขาภูพาน เพียงลำพังนานหลายปี ชนิดที่ว่าตัดขาดจากโลกภายนอก เพื่อบำเพ็ญเพียรภาวนาจนจิตกล้าแกร่ง มีตำนานเล่าขานถึงวีรกรรมทุบบาทที่สะเทือนใจศิษยานุศิษย์ คือในสมัยที่ท่านยังธุดงค์มีชาวบ้านศรัทธานำปัจจัย เงินทอง ข้าวของมาถวายท่านมากมาย แต่หลวงปู่ท่านกลับมองว่าของเหล่านี้เป็นภาระทางโลก ท่านจึงตัดสินใจทุบบาทของตัวเองทิ้ง เพื่อแสดงเจตนาอันแน่วแน่ว่าจะไม่ยึดติดในลาภสักการะ ตัดกิเลสให้ขาดสะบั้น วีรกรรมนี้ทำให้รู้เลยว่าท่านคือของจริงที่ไม่ได้หิวเงิน แต่สิ่งที่ทำให้ชื่อเสียงของหลวงปู่ศิลาดังระเบิดเถิดเทิงในยุคนี้ คือเรื่องของวาจาสิทธิ์และญาณหยั่งรู้ครับ มีเรื่องเล่าปากต่อปากจากลูกศิษย์ว่า ท่านสามารถรู้อนาคตล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ เคยมีคนเดือดร้อนเรื่องเงินไปกราบท่าน ท่านไม่ได้ให้เงินนะครับ แต่ท่านพูดเปรยๆออกมาเป็นตัวเลข หรือทักเรื่องราวที่จะเกิดขึ้น ปรากฏว่าคนคนนั้นกลับไปถูกหวยรวยเบอร์ หรือรอดตายจากอุบัติเหตุตามคำทักของท่านเป๊ะๆ จนชาวบ้านยกย่องว่าท่านเป็นหลวงปู่ผู้หยั่งรู้ฟ้าดิน จุดที่ทำให้วัตถุมงคลของท่านน่าเก็บสะสมมากๆ คือ เหรียญเหนือดวง และวัตถุมงคลรุ่นต่างๆ ที่สร้างออกมา ประสบการณ์ที่คนเจอนั้นครบเครื่องครับ ไม่ใช่แค่เรื่องโชคลาภอย่างเดียว แต่เรื่องแคล้วคลาดก็สุดยอด มีข่าวดังที่รถตู้คว่ำพังยับเยิน แต่คนที่ห้อยพระหลวงปู่ศิลารอดตายมายืนงงๆ โดยไม่มีบาดแผลแม้แต่นิดเดียว ทำให้กระแสความศรัทธาจุดติดขึ้นมาทั่วประเทศ ในแง่ของอนาคต เซียนพระวิเคราะห์กันว่า หลวงปู่ศิลาคือม้าตีนปลาย ที่จะกลายเป็นตำนานบทใหม่ของภาคอีสาน ต่อจากหลวงพ่อคูณ หรือหลวงปู่หมุนทิติสีโล เพราะตอนนี้ท่านยังมีชีวิตอยู่ บารมีท่านยังแผ่ไพศาล สร้างวัด สร้างโรงพยาบาล ช่วยเหลือสังคมอย่างต่อเนื่อง ทำให้วัตถุมงคลของท่านมีเรื่องราว หรือสตอรี่ และมีเจตนาการสร้างที่บริสุทธิ์ ราคาพระเครื่องของท่านบางรุ่นจากหลักร้อย พุ่งทะยานไปหลักหมื่นหลักแสนภายในเวลาไม่กี่เดือน และยังมีแนวโน้มจะขยับขึ้นเรื่อยๆ เพราะความต้องการของคนจีนและชาวต่างชาติเริ่มเข้ามาเก็บกันแล้ว ใครที่พอมีกำลังหรืออยากหาพระดีที่มีอนาคตไกล พุทธคุณเชื่อถือได้ ห้อยแล้วเย็นใจ เก็งกำไรก็สดใส ผมแนะนำให้รีบศึกษาและสะสมวัตถุมงคลของหลวงปู่ศิลาสิริจันโทไว้เถิดครับ ก่อนที่จะแพงจนเอื้อมไม่ถึง เหมือนคำโบราณว่า รู้อะไรไม่สู้ รู้งี้ครับผม